ตั้งแต่กลับมาจากทะเลใต้ ไต้อ๋องวายุนินก็ตั้งปณิธานอันแรงกล้า โดยสาบานว่าจะฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองในภูเขาอีกครั้ง เขาทราบดีว่าตนเองจากไปหลายปี หากต้องการสร้างชื่อเสียงและบารมีขึ้นมาใหม่ในหมู่ปีศาจนั้น อาศัยพละกำลังเพียงอย่างเดียวคงไม่สามารถเป็นที่ยอมรับได้ ด้วยเหตุนี้ เขาจึงสร้างมาตรการมากมาย เพื่อให้ได้รับความยำเกรง และความจงรักภักดี ตอนอยู่ที่ทะเลใต้นั้น เขาเคยเรียนรู้มนต์ฟื้นคืนชีพ จึงใช้ปีศาจหมาป่าซึ่งสมัครใจพลีชีพเป็นเครื่องสังเวย เพื่อช่วยให้เหล่าหลิงซูจือผู้เป็นสหายเก่า กลับมามีชีวิต แต่ไม่คาดคิดว่า หมาป่าเฒ่านั่น จะมองข้ามความหวังดีของผู้อื่นโดยจากไปหลังคืนชีพแล้ว ไต้อ๋องวายุนินเกรงว่าฝูงหมาป่า จะไร้ผู้นำและเกิดความวุ่นวายไร้ระเบียบ จึงจำต้องเลือกปีศาจหมาป่าตนอื่นมารับตำแหน่งราชาปีศาจต่อ เขาเห็นว่าปีศาจหมาป่าสีหมอก ซึ่งมาจากแคว้นซือถัวนั้น กำลังหนุ่มแน่น และแข็งแกร่ง นับว่าเป็นตัวเลือกที่ดี จึงมอบนามให้ด้วยตนเอง และดันเขาขึ้นตำแหน่งสูง แต่ไม่คาดคิดว่า ฝูงหมาป่ากลับก่อความวุ่นวายขึ้นในอาราม และเกือบจะสร้างหายนะครั้งใหญ่จากการเข่นฆ่ากันเอง ด้วยความกลัดกลุ้มใจ เขาจึงต้องใช้มนต์อีกครั้งเพราะต้องการคืนชีพให้กับภิกษุเฒ่าผู้ซึ่งเคยร่วมอภิปรายพระคัมภีร์ด้วยกันเมื่อครั้งอดีต แต่ไม่คาดคิดว่าจิตวิญญาณของภิกษุเฒ่านั้น จะไม่ฟื้นคืนในร่างศพที่ประกอบขึ้น กลับกลายเป็นปีศาจเสียสติพร้อมกับเงินทอง และเหรียญทองแดงที่เขาฝังไว้ในอดีต แล้วก็เดินร่อนเร่ไปทั่ว ก่อกวนทุ่งภูเขาไม่เคยหยุดพัก บัณฑิตชุดขาวที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งใหม่ ก็ไม่ง่ายเช่นกัน ปกติเขาชอบอ่านหนังสือและท่องบทกวีเพียงลำพัง ถึงแม้จะดูเชื่อฟังและซื่อสัตย์ แต่ว่าเขามักทำตัวลึกลับและคาดเดาไม่ได้อยู่ร่ำไป จึงมิอาจเดาความคิดของเขาได้เลย เฮ้ย ทำตนว่าเฉลียวฉลาด แต่ว่ากลับไม่มีเรื่องใดที่ทำสำเร็จ อาจกล่าวได้ว่า ผู้ด้อยสามารถมีปณิธาน ยังมิสู้คนธรรมดาทำเรื่องทั่วไปเลยหนอ อนาคตทางมืดมนยากเดาหนา ต่างมีโอกาสพึ่งพาลมเป็นใหญ่ บำเพ็ญอยู่ทะเลใต้สำเร็จไกล กลับหลอกให้ผู้หลงผิดเบาปัญญา ไต้อ๋องวายุนิน